คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเราจะมาแกะนะครับดูภายในของตัวกล่องนะครับตัว Cobra กันนะครับจะเป็น Cobra Capacitor นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ใช้ตัวกล่องนี้นะครับมาเป็นระยะเวลานะครับประมาณสองปีกว่าๆแล้วนะครับ ตัวซีลเนี่ยตัวครับตัวซีลที่มันอยู่บริเวณของขอบตัวที่เป็นตัวเคสนะครับมันก็เริ่มนะครับแข็งตัวแล้วก็ทำให้สามารถที่จะ เปิดกล่องมาได้นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมก็เลยแงะออกมาดูเลยนะครับนี่นะครับก็จะมีกาวซีลอยู่ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ ซีลกาวไปใหม่นะครับเวลาประกอบกลับนะครับภายในครับเขาจะถูกนะครับถูกซีลเหมือนกันนะครับด้วยฉนวนนะครับนั่นนี้อันนี้จะเป็นฉนวนที่สำหรับ ทำพวก กันความร้อนนะครับแล้วก็สามารถที่จะแพ็คแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับนี่นะครับก็เป็นฉนวนกระดาษแบบนี้นะครับ ก็มีนะครับเป็นฟองน้ำนะครับนี่นะครับตัวเคสตัวนี้นะก็เป็นอลูมิเนียมนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับคราวนี้นะครับก่อนที่ผมจะแกะนะครับผมก็ทำการ discharge ตัว capacitor เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตัวนี้กระแสค่อนข้างสูงนะครับเวลาเราแกะเนี่ยอาจจะมีการช็อตมีการ arc ได้นะครับเพราะนั้นเราต้องปล่อยให้ให้มันคายประจุไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับตอนนี้ผมก็ได้วัดแล้วนะครับก็เหลือเหลือประมาณ ศูนย์โวลต์แล้วนะครับก็คือไม่มีไฟในนี้แล้วนะครับก็สามารถที่จะแกะได้นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับแกะจากรถใหม่ๆเลยนะครับตัวกล่องนะครับจะมีไฟประจุอยู่นะครับ แนะนำนะครับอย่าให้นะครับขั้วบวกขั้วลบชนกันเป็นเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นมันจะเกิดการ spark การช็อตได้นะครับแล้วก็ทำให้ตัว capacitor นะครับเสียหายได้นะครับก็วิธีการก็คือหานะครับเทปกระดาษมาหุ้มไว้นะครับ ทุกกล่องเลยนะครับที่เป็นกล่องประเภทกล่อง balance ไฟนะครับเวลาเราแกะออกมาให้หา ตัวฉนวนมาหุ้มไว้นะครับกันมันช็อตนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันคายประจุเองไปเรื่อยๆนะครับก็เรามาดูรายละเอียดของตัว capacitor กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับก็จะประกอบด้วยนะครับ capacitor จำนวนหกตัวเลยนะครับนี่นะครับหกตัวนะครับแต่ละตัวนะครับมีค่าเท่าไหร่นะครับนี่แล้วก็จะเห็นตรงนี้ชัดๆนะครับก็คือตัวหนึ่งก็จะมีค่านะครับ แรงดันอยู่ที่ สองจุดเจ็ด โวลต์นะครับแล้วก็ รับความจุได้หนึ่งร้อยฟารัดเลยนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าแรงดันจะค่อนข้างต่ำนะครับอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด โวลต์นะครับคราวนี้นะครับเวลามันจะใช้กับ สิบสอง โวลต์เนี่ยมันก็ทำการต่ออนุกรมนะครับทั้งหมดหกตัวแล้วเนี่ย มันก็จะได้แรงดันอยู่ที่ประมาณ สิบหก โวลต์นะครับก็คือรองรับได้ สิบหก โวลต์นะครับแต่ส่วนเมื่อเอาตัว capacitor เนี่ยมาต่ออนุกรมกันแล้วเนี่ยจำนวนค่าความจุเนี่ยมันจะลดลงนะครับ ก็หนึ่งร้อยฟารัดนะครับมาต่อแบบ อนุกรมกันเนี่ยจะได้ประมาณ สิบหก ฟารัดนะครับก็คือตรงตามสเปคนี้เลยนะครับนี่นะครับสิบหก ฟารัดนะครับคือหนึ่งร้อยฟารัดนะครับมาต่ออนุกรมกันนะครับจะได้ประมาณ สิบหก ฟารัดนะครับ คราวนี้เรามาดูลายวงจรนะครับก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นขั้วบวกนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับที่เราไปต่อไปต่อจ้ำกับแบตนะครับส่วนสายสองเส้นนี้นะครับจะเป็น แอล อี ดี ธรรมดาเลยนะครับก็จะนี้นะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี สำหรับบอกสถานะนะครับ ก็มีตัว อาร์ นิดนึงนะครับเพื่อทำการนะครับลดแรงดันนะครับเพื่อใส่ แอล อี ดี ได้นะครับ นี่นะฮะคราวนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับเป็นขั้วลบนะครับขั้วบวกของ capacitor นะครับแต่ละอันนะครับ มันก็ทำการต่อนะครับอนุกรมไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับวนอนุกรมไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับแบบสลับไปเรื่อยๆนะครับก็คืออนุกรมกันนั่นเองนะครับทำให้ขั้วบวกตรงนี้นะครับแล้วก็ขั้วลบตรงนี้นะครับก็คือยาวไปเลยนะครับ คราวนี้สังเกตเห็นนะครับก็จะมีแต่ละตัวก็จะมีเอ่อ จะมี แอล อี ดี นะครับหรือเป็นไดโอดนะครับตัวนี้ไดโอดไปที่เป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะเป็นไดโอดเป็นไดโอดแบบ surface ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไดโอดสองอันนะครับสำหรับต่อ แอล อี ดี ของ แต่ละช่องของตัว capacitor นะครับเพื่อเป็นการอบอกสถานะของแรงดันไฟนะครับ ถ้าเกิด ตัวเนี้ยนะครับมีแรงดันอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด โวลต์แล้วนะครับสองโวลต์กว่าๆเนี่ย ตัว แอล อี ดี นี้ก็จะมีไฟขึ้นมานะครับเป็นไฟสีแดงๆนะครับก็จะมีเป็นไฟสีแดงๆทุกอันเลยนะครับเมื่อ capacitor เนี่ยได้ได้ทำการชาร์จเต็มนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ทำให้ตอนนี้นะครับ จะมี แอล อี ดี ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับแล้วก็ตัวรวมตัวนี้ด้วยนะครับตัว main ตรงนี้เป็นตัวที่เจ็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นลายวงจรหลักๆนะครับก็ สำหรับฟิวส์นะครับฟิวส์ไม่มีนะครับนี่นะครับฟิวส์ไม่มีนะครับเพราะถ้าเกิดฟิวส์มีมันจะเกิด คอขวดบริเวณฟิวส์ได้นะครับสำหรับการออกแบบดีไซน์ตัว capacitor นะครับ ฟิวส์ต้องเกิดจะใช้ฟิวส์ต้องใช้ฟิวส์แบบใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีฟิวส์ก็คือจะเกิดอาการคอขวดที่ฟิวส์ได้นะครับตัวนี้ก็จะไม่มีฟิวส์เลยนะครับก็คือ ผ่าน capacitor แล้วก็ direct เข้าตัวแบตเลยนะครับ คราวนี้นะครับเมื่อเราดูดูแล้วนะครับวงจรไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือมีแค่ capacitor นะครับแล้วก็เข้ากับตัวแผ่นปริ้นนะครับ แล้วก็มีตัว ไดโอดนะครับสำหรับ บอกสถานะของ แอล อี ดี เฉยๆนะครับอันนี้ไม่มีสาระสำคัญอะไรนะครับแล้วก็ต่อเข้าออกสายไฟเลยนะครับเพื่อจ้ำกับแบตเลยนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนเส้นคู่นี้เส้นเล็กๆคู่นี้ก็จะเป็นแค่ แอล อี ดี บอกสถานะของตัวประจุของตัวนี้เฉยๆนะครับรวมกันนะครับส่วน capacitor นะครับก็จะเป็นยี่ห้อของตัวนี้เลยนะครับของ Cobra เลยนะครับนี่นะครับจะเป็น Ultracapacitor นะครับเดี๋ยวผมก็ทำการนะครับห่อตัวฉนวนใหม่แล้วก็เดี๋ยวทำการประกอบเข้ากลับไปใหม่นะครับก็ถ้าทำการทดสอบแล้วก็คือทุกตัวยังใช้ได้อยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ผ่านประมาณเกือบๆสามปีแล้วนะครับผมใช้ประมาณสองปีกว่าๆนะครับ ประกอบกับนะครับเท่าที่ดูตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรบวมนะครับตัว C ยังไม่บวมนะครับแล้วก็ ผมนะครับไม่มีตัววัดนะครับตัวค่าความจุของตัว capacitor นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากนะครับก็ใช้วิธีการเช็คด้วยการคลายประจุเอานะครับก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงของเดิมครับก็คือว่ายังไม่เสื่อมนะครับแต่ละตัวนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในการประกอบกับที่สำคัญนะครับก็จะเป็นฉนวนแบบนี้นะครับที่ใช้สำหรับในการที่จะแพ็คแบตเตอรี่พวกแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ก็สามารถกันความร้อนในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็กันการช็อตได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำการ wrap ตัวนี้นะครับห่อตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวซิลิโคนที่ผมจะใช้ก็คือตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับเป็นซิลิโคนสำหรับซีลบริเวณขอบตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับเอาฉนวนกระดาษนะครับหุ้มรอบหมดแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีการพันด้วยเทปสับปะรดนิดนึงนะครับนี่นะฮะจุดประสงค์หลักๆเลยก็คือว่าต้องการที่จะกันความร้อนจากตัวห้องเครื่องด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการนะครับ ซีลด้วยซิลิโคนนะครับนี่นะครับก็กันน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมได้ลองทำการชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ หุ้มไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวก็ ทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ ก็รอมัน discharge นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีไฟแล้ว แต่ลองวัดอยู่ก็ได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด โวลต์นะครับในนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็ทำการเอาไปติดตั้งกับรถเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปนะครับ แกะนะครับภายในของ Cobra Armor นะครับรุ่น สิบหก เอฟ นะครับหรือ สิบหก ฟารัดนะครับ เรามาดูด้านในกันเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปข้างต้นนะครับ ก็จะมี Capacitor นะครับ ก็จะเป็นตัว Ultra Capacitor นะครับเรียงกันอยู่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำการนะครับติดตั้งกับรถนะครับ ก็คลิปติดตั้งนะครับ แล้วก็คลิปทดสอบนะครับ ผมได้เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ ก็สามารถนะครับย้อนนะครับกลับไปดูได้เลยนะครับสำหรับการทดสอบตัว กล่องพวกกล่องตระกูลกล่อง balance ไฟต่างๆนะครับ นี่เลยนะครับ ผมก็เนี่ยจะไปติดตั้งรถต่อนะครับ ท่านใดนะครับถูกใจนะครับ ผมก็ สามารถนะครับกดไลค์นะครับ กดแชร์เลยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ